สนับสนุนโดย Lenovo Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ ข่าวข่าวล่าสุดของ iPhone รุ่นใหม่ในปี สองพันสิบเจ็ด อย่าง iPhone 8 ที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ที่สำคัญคือมันจะเป็นโทรศัพท์ iPhone ที่มีขอบหน้าจอบางที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมาเลยก็ว่าได้ และแน่นอนว่าจะหาซื้อมันได้ยากมากๆในช่วงแรกครับ ข้อมูลจากทาง Barclays ได้วิเคราะห์ว่า iPhone 8 แล้วก็ iPhone เจ็ด เอส iPhone เจ็ด เอส Plus เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนของปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ Apple ได้เปิดตัว iPhone รุ่นก่อนๆและยังวิเคราะห์ต่ออีกว่า iPhone 8 น่าจะเป็นโทรศัพท์ที่หาซื้อได้ยากมาก เรียกได้ว่าขายหมดกันรัวๆเลยครับ กว่าจะได้ซื้อใช้กันในวงกว้างเนี่ยก็คงเป็นหลังไตรมาสที่ สี่ หรือตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ในขณะที่โทรศัพท์ที่เปิดตัวในเวลาใกล้เคียงกันอย่าง iPhone เจ็ด เอส และก็ iPhone เจ็ด เอส Plus เนี่ยน่าจะได้วางจำหน่ายหลังจากเปิดตัวทันที โดย iPhone 8 จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดแปด นิ้วขอบจอบางเฉียบ ในชนิดที่ว่าขนาดโดยรวมใหญ่กว่า iPhone เจ็ด ที่มีหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วไม่มากเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของชื่อ iPhone 8 นั้นมีความเป็นไปได้ว่า Apple จะใช้ชื่อใหม่ เพราะเป็น iPhone รุ่นพิเศษอาจจะมาพร้อมกับชื่อ iPhone Pro หรือว่า iPhone X ก็เป็นได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้กันบ้างครับ กด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ